คดีหมอดูฮวงจุ้ยเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะเพราะว่าวันนี้มีผู้เสียหายไปออกรายการของคุณหนุ่มกรรชัยหลายรายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คนที่เป็นแม่บ้านเนี่ยของหมอดูรายนี้เนี่ยก็ออกมาให้ข้อมูลส่วนหนึ่งว่าหมอดูรายนี้เนี่ยนะคะเอาเงินลูกศิษย์มาเล่นการพนัน
อา โอ้
แอดมินนะคะก็ออกมาบอกว่าค้างจ่ายเงินเดือนไม่ส่งประกันสังคมมา3ปีแล้วโอ้ข้อมูลหลายๆด้านด้วยกันค่ะก็เป็นผู้เสียหายที่ไปออกรายการของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะโหนกระแสนี่แหละนะคะในนามเป็นแม่บ้านพนักงานแอดมินนะคะบริษัทของอาจารย์ออสตี่ลี่ฮวงจุ้ยซึ่งแอดมินเนี่ยบอกว่าตอนนี้พนักงานยังไม่ได้เงินเดือนติดต่อไม่ได้นะคะ ติดต่อได้ล่าสุดก็คือวันที่โฟนอินเข้ารายการนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องประกันสังคมของพนักงานซึ่งขาดจ่ายตั้งแต่ปี 64 เขาบอกเขาตามเรื่องนี้ตั้งแต่เมษายนหมอดูก็บอกให้
ครับ
รอจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะผู้เสียหายเนี่ยมีการทักเข้ามาขอเงินคืนเกิน100 คนแล้วค่ะตอนนี้อันนี้คือแอดมินเขาให้ข้อมูลนะคะส่วนหนึ่งจ่ายเงินแต่ยังไม่ได้ของส่วนหนึ่งได้ของไปแล้วแต่ไม่มั่นใจว่าของที่ได้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่ามีการปลุกเสกจริงหรือไม่ค่ะ
อา ครับ
ที่สำคัญที่พวกหนูมากันนะก็คือมาแสดงความบริสุทธิ์ แบบจริงๆเลยเพราะว่า เงินเดือนเราก็ไม่ได้อะพี่ พูดกันตรงๆเงินเดือนไม่ได้ค่าใช้จ่ายเราก็มี ประกันสังคมหักทุกเดือนอย่างเงี้ย2 ปีกว่าแล้วมันไม่ได้อะ สิทธิ์ของเราเราแค่มาเรียกร้องเฉยๆค่ะไม่ได้มีการ มาฟอกขาวหรืออะไรตามที่คนอื่นพูดเลย
ก็คือตัวสินค้าจริงๆอะคือเราเห็นแต่เราก็ไม่ได้ ไม่เหมือนว่าไม่กล้าฟันธงว่ามันมาจากต่างประเทศ
มันมาพักชั่วคราวแล้วก็ย้ายไป
ใช่ค่ะก็คือไม่ได้แบบว่าหนูก็ไม่กล้าฟันธงว่ามันมาจากต่างประเทศจริงไหมเพราะว่าคือมันก็อย่างที่บอกก็คือมันไม่ได้มีเอกสารที่แบบพวกหนูก็ไม่เคยเห็นเอกสารกันจริงๆอะค่ะ
ใช่ค่ะ ที่สำคัญที่พวกหนูมากันนะก็คือมาแสดงความบริสุทธิ์
นี่แหละค่ะ อีกคนนึงเป็นแม่บ้านค่ะคุณก๊อฟแม่บ้านเนี่ยบอกว่า
ครับ
แบบจริงๆเลยเพราะว่า
ทำงานกับหมอดูคนนี้มา 2 ปีแล้วก็เธอก็มีหน้าที่ดูแลอาหารการกินให้กับคนในบ้านมีรายได้
เงินเดือนเราก็ไม่ได้อะพี่ พูดกันตรงๆเงินเดือนไม่ได้ค่าใช้จ่ายเราก็มี
เดือนละ 15,000 ยืนยันที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้โกรธเคืองกันนะไม่มีอะไรติดค้างกันแต่ออกมาเพราะว่าสงสารผู้เสียหายค่ะแม่บ้านบอกว่าอย่างน้ำเต้าเนี่ยอาจารย์เอามาจากเพชรบูรณ์
ประกันสังคมหักทุกเดือนอย่างเงี้ย 2 ปีกว่าแล้วมันไม่ได้อะ สิทธิ์ของเราเราแค่มาเรียกร้องเฉย
อืม
กระจกทำที่ไทยไม่ได้นำเข้าจากจีน
อืม
แต่ว่าพฤติกรรมที่แม่บ้านบอกรับไม่ได้เลยก็คือว่า 2-3 ปีที่แล้วยืนยันว่าหมอดูเนี่ยหลอกเอาเงินลูกศิษย์มาเล่นการพนันแล้วก็เอาเงินสดที่ได้จากการเล่นพนันมาให้เธอเนี่ยเอาไปเข้าธนาคาร
ครับ
ซึ่งไปเข้าธนาคารเนี่ยก็ไม่ได้เป็นชื่อบัญชีหมอดูด้วยนะคะ เป็นบัญชีคนอื่นมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย
อ๋อ ครับ
บางครั้งเนี่ยแม่บ้านบอกอย่างนี้นะบอกว่าให้แม่บ้านเนี่ยนั่งแทงไฮโล
อ้าว
เพราะว่าหมอดูติดไลฟ์แล้วก็สอนฮวงจุ้ยก็ให้แม่บ้าน
เล่นแทน
เล่นแทน
ครับ
นะคะหลายคนก็สงสัยว่าแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนหมอดูคนนี้นะคะแม่บ้านบอกว่าหมอดูเนี่ยจะมี มือขวาชื่อในเก๋ดูแลโกดังสิงห์แล้วก็กิเลนค่ะในเก๋เนี่ยนะคะซึ่งเป็นมือขวาวันนี้ปรากฏว่าโฟนอินเข้ามาในรายการค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าตนเนี่ยเป็นคนขับรถให้หมอดูรุ่นแรกเลยหลังๆจะมีเพิ่มขึ้น 2-3 คนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยขี่วินมอเตอร์ไซค์แล้วหมอดูคนนี้ก็จ้างให้ไปซื้อของในพิธีต่างๆนะคะ นายเก๋เนี่ยบอกว่าสิงห์เนี่ยสั่งจากจีนเพราะว่าเขาบอกเขาเห็นโลโก้แปะกระดาษลังเป็นภาษาจีนแต่ก็ไม่เคยเห็นเอกสารการซื้อขายนะพอซื้อมาแล้วก็เอาไปทำพิธีต่อที่วัดอนัมนิกายที่สุพรรณบุรีหินแกรนิต ยืนยันว่าส่งจากจีนเหมือนกันแล้วก็เอาไปทำพิธีที่สระบุรีไม่รู้ราคาจริงนะคะแต่คาดว่าน่าจะประมาณ 3-4 ล้านจะถึง38ล้านตามข่าวหรือไม่ตนเองก็ตอบไม่ได้ส่วนกระจกน้ำเต้านะคะนายเก๋บอกว่าสั่งที่ไทยอันนี้ตรงกับแม่บ้านนะคะก็คือหยุดสั่งจากไทยนี่แหละแล้วก็เอาไปเจิมที่วัดย่านลำลูกกาปทุมธานีนะคะข้อมูลอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าโดยส่วนมากเนี่ยหมอดูจะไปเล่นพนันที่บ่อนต่างประเทศนะคะส่วนเรื่องรถหรูที่ใช้อยู่นะคิดว่าน่าจะเช่าขับเหมือนกับเอามาจอดโชว์ก็ยอมรับว่าตนเองเนี่ยเป็นคนไปขโมยแหของชาวบ้านมาทำพิธีขึงแห
อืม
นะคะใช้วิธีว่าขับรถผ่านเห็นใครแขวนอยู่หน้าบ้านก็สอยมาเลยเป็นคำสั่งของหมอดูให้ทำแบบนั้นตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าหมอดูอยู่ที่ไหนนะคะซึ่งในทางคดีเนี่ยค่ะ
ครับ
ทางตำรวจเนี่ยบอกว่าถ้ามีการว่าจ้างแกะสลักสิงกิเลนในไทยหรือแม้แต่สืบได้ว่าสั่งจากออนไลน์แต่อุปโลกไปหลอกเขาเนี่ยก็เข้าข่ายสร้างความเท็จฉ้อโกง หลอกเอาเงินผู้เสียหายนะคะเพราะถือว่าความผิดนั้นสำเร็จแล้วค่ะสำหรับผู้เสียหายเนี่ยดิฉันมีข้อมูลล่าสุดนะคะจากท่าน พลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งดูเรื่องนี้ด้วยเช่นกันเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีผู้เสียหาย3วันเนี่ยนะคะ26รายด้วยกันค่ะ
ครับ
26 รายแล้วนะคะรวมมูลค่าความเสียหายรวม 86,334,000 บาท
โอ้โฮ
นะคะอย่างวันที่ 4 พฤษภาคมเนี่ยมีผู้เสียหายมาแจ้ง 4 รายวันที่ 5 17 รายแล้วก็วันที่ 6 อีก 7 ราย 3 วันเนี่ย26 รายค่ะนี่คืออัปเดตล่าสุดค่ะ
ครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเราก็ตกเป็นเหยื่อเหมือนกันก็ไปแจ้งความได้นะครับรวบรวมหลักฐานแล้วก็ไปแจ้งความแล้วก็จะได้เป็นเรื่องของคดีเดียวกันไปนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ